ผมคิดจริงๆด้วยนะครับผมเขาเป็นเรียกว่าเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะครับผม ใครด่าอะไรละเต็มไปหมดเลย แต่ด่าก็ช่างมันนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยสนใจอะไรอยู่แล้วครับผมถ้ามันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันแบบว่าเดือดร้อนเกินไปขนาดโดนด่ายันพ่อแม่แล้วเนี่ยผมก็บางทีมันก็มีเคืองบ้างนะแต่พอเรามองไปปุ๊บมันเป็นเด็กอะนะพอมันเป็นเด็กมาด่าเรา แม่งเอ้ยด่าชัดกว่าผู้ใหญ่อีกแต่ว่า แม่ผมเขาบอกนะว่าไม่รู้จะไปโกรธทำไมนะถึงเขาจะด่าพ่อแม่เราบางคนเป็นคนบางคนยอมไม่ได้แล้วนะพี่ผมเนี่ยใจเย็นอยู่นะฮะแต่ว่าผมเนี่ยใจดีใจเย็นสุดแล้วถ้าผมฟ้องเนี่ยผมไม่ต้องมาทำงานทำการอะไรแล้ว ถ้าผมฟ้องไอ้พวกเด็กๆนั่นนะป่านเนี่ยผมแม่งได้ใส่ทองจริงไปแล้ว เป็นแสนคนนะครับตอนที่เด็กๆมาด่าผมยันพ่อแม่ครับเป็นแสนคนจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะผมนั่งอ่านคอมเมนต์เป็นแสนคนนะแล้วก็แบบ เด็กๆสมัยนี้นี่มันจับจริงๆแค่นั้นแหละครับ ขอให้เด็กๆพวกนั้นเติบโตไปเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เป็นเด็กที่ดีพอเขากลับมาอ่านนะครับเขาก็จะรู้ตัวเองว่า โอ้ย มันก็คงเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแล้วก็มันก็ผ่านไปแล้วนะครับอย่าไปทำกับคนอื่นก็พอนะครับผมใครจะด่าผมด่าอะไรก็มาด่าผมคนเดียวพอไม่ต้องไปด่าคนอื่นนะครับเพราะว่าผมไม่ฟ้องแน่นอน ถ้าผมจะฟ้องนี่มันต้องด่าผมว่าอะไรวะ ไอตัวเหี้ยของที่แน็กเลี้ยงไม่น่ารักอันนั้นนะฟ้องติดคุกเลยนะเว้ยให้ธรรมดาสัตว์เลี้ยงผมอ่ะ ยอกยอกยอก ไม่ได้จิตใจดีหรอกครับผมมันเสียเวลาครับผมแล้วก็เดี๋ยวมันจะรวยเกินไปนะครับ ถ้าไปฟ้องมาทีป่านนี้มีคฤหาสน์ไปแล้วทำไงอ่ะเพื่อนๆถ้าผมมีคฤหาสน์ไปแล้วผมก็ไม่ได้มาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้เห็นแบบนี้หรอกใช่ปะล่ะ สร้อยแพงมันจะแพงยังไงล่ะจากตลาดนัดอ่ะ ของปลอมทั้งนั้นนะที่เห็นผมใส่อยู่อ่ะ แฟนไปไหนแฟนไปทำงานครับปากซิดนะครับเติมเติมนะครับผม คนบ้านะครับคนที่บอกให้ผมเติมปากนี่เขาเป็นคนบ้านะครับผม ปากซิดนะครับ ถ้าปากซิดอย่างนี้เนี่ย คนอื่นนั้นเรียกว่าน่าจะใกล้ตายนะครับ 4% สุดท้าย ผมแม่งน่าไปเปิดไอ้นี่โชว์นะไปเปิดอะไรวะเปิดแบบเปิดพูดโชว์นะครับผมแล้วก็ เก็บค่าบัตรนะครับคนละ5 บาทนะครับผม ไปหาแบบฮอใหญ่ๆเปิดนะครับผมแล้วก็เก็บค่าบัตร5 บาท10 บาทนะครับแล้วก็ ป้ายใหญ่ๆนะครับว่าเก็บขยะไปทิ้งด้วยนะครับแค่นั้นก็พอละมานั่งฟังผมพูดทอล์กโชว์2 ชั่วโมงนะครับผม จะมีใครมาปะต้องมีแหละถ้าบัตร10 บาทไม่มีมานี่คือน่าจะต้องรู้ตัวแล้วว่าผมควรไปทำอะไร ร้องเพลงแบตเหลือ 4% สุดท้ายนะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพามอยู่เท่านี้แหละมาพามมาแค่นี้ก็มีความสุขแล้วสีเล็บลิปสวยไม่สวยได้ไงให้ฟรีมาเนี่ยทาจนจะปากแตกอยู่แล้วเนี่ย โทรหาแฟนยังโทรไม่ได้ครับเขาทำงานอยู่นะครับเขาอยู่ในช่วงเวลาทำการทำงานนะครับโทรไปสมมุติว่าเขา5 4 3 2อยู่ นี่เธอ ฉันเนี่ยกำลังนี้ปุ๊บโทรศัพท์ผมเข้าปุ๊บเดี๋ยวโดน ด่ายันพ่อแม่นะครับไม่ได้นะครับผม ไม่เหงาไม่เหงาพรุ่งนี้ผมแก้มซีดใหญ่เลยครับมันเหนียวพรุ่งนี้ผมจะไปทำงานตี 5นะครับ แบต 3% สุดท้ายนะครับหน้าจอมืดเลยเว้ย ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุก คนมีความสุขใจก็อยากจะเล่นดนตรีโชว์แต่ว่าคุยกันดีกว่านะครับมันเป็นอะไรที่สนุกกว่า ตอนเล่นเรื่องอาบัติยากไหมไม่เหนื่อยเหนื่อยตอนอาบัติเหนื่อย โหยอยากลดอีกให้ลงไปสัก10 กิโลไว้ถ้าผมลดลงไป10 กิโลได้รอบนี้นี่คือผมหน้าตาหล่อ หล่อเหลาเลยนะครับ จุ๊บก่อนไปโอ้โห แบตหมดแล้วก็นอนใช่นี่เป็นเวลา3 ทุ่มแล้ว 2% แล้วนะ ผมคุยเรื่องอะไรของผมวะเนี่ยคุยไปเกือบครึ่งชั่วโมงใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้สาระอะไรเลยนะฮะ 1% สุดท้ายแล้วมันหมดจริงๆหมดจริงๆตอนนี้แบตมันเสื่อมแล้ว ขอบคุณทุกคนผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ด่าผมให้เต็มที่ขอให้ทุกคนมีความสุขใครเครียดกับเรื่องอะไรก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปถึงมันจะนานหน่อย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันไลฟ์ใหม่นะไม่กี่วันเดี๋ยวผมจะมีไลฟ์กับคุณเก๋ด้วยนะครับผมเราจะมาทะเลาะกันในไลฟ์นะครับทะเลาะกันเพื่อให้คนด่ากันไปทั่วประเทศนะครับ ผมจะให้เขามาระบายนะครับความชั่วความเลวของผม